มาอ้วนดีพีงามไปนำกันจ้า สดคักพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้จังซี้กะแซ่บ พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องป้องปายมาเด้อจ้า ล้างมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าใส่ถุงมาคือเก่า นี่จ้า กุ้งโคโยตี้พี่น้อง กุ้งเต้น มาก้อยซุมกันพี่น้อง ผงวิเศษ ใส่ลงไป ข้าวคั่ว หอมๆ พี่น้อง พริกป่นลงไป บักนาว จวดๆ เต้นออกเบิดแล้วพี่น้อง สิได้กินบ่น้อมื้อนี้ เต้นดีคักพี่น้อง สดคัก สดแฮงจ้ะ ใส่ปลาแดกลงไปนิดนึงเพื่อความนัว ลางคนเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ใส่เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้จังซี้กะแซ่บเนาะ เพื่อความนัว น้ำปลาลงไปจักหน่อย โคเร โคเร ทุกอย่างให้เข้ากัน ช้อนก็เอามาอันเดียวพี่น้อง ผักเฮาใส่อันสะระแหน่ เดี๋ยวซิมก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง คัก มาเด้อพี่น้องเด้อ ปั้นข้าวเหนียวมาซุมกันจ้า พี่กองข้าว มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง สดคักสดแน่กุ้ง เสียที่ผักพันของเฮาบ่มีหลายพี่น้อง มันส่ำนี้แหละจ้ะ คันได้ใบคาวทองมาพันคือสิคักพี่น้อง คัก สะระแหน่มีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันจ้ะ หวาน สดคัก หวานคักเนาะ หนวดมันปักพี่น้อง จะค่อยเอาเข้าปากเอา ต้องกราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้อง มันเป็นอาหารเนาะพี่น้องเนาะ คนหอม ข้าวคั่ว บักพริกจ้าพี่น้อง คนเครื่องเข้ากันแล้วบ่คาว มีแต่คาวเดียวเบิดพี่น้อง มาอ้วนดีพีงามไปนำกันจ้า ซอยตะไคร้ หัวหอม แล้วก็สะระแหน่พี่น้อง พริกสด แล้วก็ผักแพวพี่น้อง แล้วก็ใส่หอมเปรย์นำพี่น้อง เอาบักพริกออกก่อนพี่น้อง เผ็ด เบิดละพี่น้อง มื้อหน้าอย่าลืมมาซุมกันใหม่เด้อจ้า อย่าลืมมาอ้วนดีพีงามไปนำกันจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จังซี่กะแซ่บแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้จังซี่กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย